Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวราศีมังกร หรือชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหลายประจำ 1-31 มีนาคม ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายนะคะ ชาวราศีมังกร หรือชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไง อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงไมค์ด้วยละกันเนาะหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ในเรื่องของระดับเสียงที่มันไม่มีความสม่ำเสมอนะคะ ก็พยายามปรับปรุงและแก้ไขแล้ว ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าระดับเสียงมันไม่โอเคยังไงก็รบกวนคอมเมนต์แจ้งมาไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะจะได้มีการปรับปรุงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหลาย ในช่วงมีนาคมนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานหลักของคนโสดหน่อยเลยละกันเนาะ10ถ้วยค่ะ4ดาบ The Fool นะคะแล้วก็เด็กถือถ้วยมันออกมาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองรู้สึกอยากเป็นอิสระไม่ค่อยอยากที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงและชัดเจนสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าการที่เป็นโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องตัวอยู่แล้ว หลายๆคนในช่วงมีนาคมนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ อาจจะโยกย้ายจากถิ่นกำเนิด โยกย้ายจากบ้านเกิด มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน โอกาสใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองมากกว่า หลายๆคนนะคะยังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตเรา อยากที่จะไปเที่ยว อยากที่จะสังสรรค์หรือหลายๆท่านนะคะ อยากจะอยู่กับครอบครัว ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่เนาะในช่วงนี้หลายๆคนอาจจะกลัว หรือว่ายังเจ็บกับเรื่องราวของรักครั้งเก่าอยู่ ปัญหาเก่าๆนะคะ ความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกเดิมๆอาจจะเป็นปัญหาจากรักครั้งเก่าที่มันยังไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในที่ผ่านมาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกไม่อยากจะเปิดใจกับใครง่ายๆ แต่ตอนนี้เราอยากที่จะ move on จากจุดที่เรากำลังโฟกัสอยู่นะคะ จากจุดที่เรากำลังจมปักอยู่เนาะหลายๆคนที่ผ่านมาอาจจะเต็มที่กับในเรื่องของหน้าที่การงานมากๆ ทำเพื่อครอบครัวนะคะ ทำเพื่อตัวเอง กำลังฝ่าฟันในเรื่องของอุปสรรคต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะ ในช่วงมีนาคมนี้เนี่ยไฮแอบมองว่าคุณอยากที่จะมีความสุขแล้วก็เติมเต็มชีวิตให้กับตัวเอง เติมเต็มซื้อสีสันนะคะ ให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้นแล้วเนาะ ชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ไม่ค่อยแคร์อะไรแล้วนะ นะคะไม่ค่อยแคร์อะไรแล้วให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ยังไม่ได้อยากที่จะเปิดใจกับใครอย่างจริงจังนะคะยังไม่มีสเปคในใจตายตัวสเปคเดิมที่เราเคยมีอยู่ในใจที่เราคาดหวังว่าจะต้องเป็นคนลักษณะประมาณไหนนะคะหน้าที่การงานยังไงหรือว่าทัศนคติสองเราเนี่ยของเราสองคนเนี่ยมันจะเข้ากันไปในทิศทางไหนจากเดิมที่เรามีสเปคตอนนี้ให้แอบมองว่า ชาวราศีมังกรนะคะหรือว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยไม่มีสเปคตรงจุดนี้แล้วเราเริ่มมองข้ามในเรื่องของสเปคไปแล้วใครที่เข้ามาแล้วพร้อมที่จะจริงจังพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะขอแค่ความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายความเข้าใจซึ่งกันและกันเข้าใจในจุดที่เราเป็นอยู่ที่เรายังไม่อยากที่จะผูกมัดกับใครในตอนนี้ต้องการที่จะเป็นอิสระยังอยากที่จะเป็นความรักที่ค่อยๆดูใจกันไปนะคะในฐานะเพื่อนหรือว่าในฐานะเป็นคนที่เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันฐานะพี่น้องอะไรประมาณนี้นะคะแอบมองว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะมาในสายงานเดียวกันกับคุณนะคะจะมาในสายงานเดียวกันหรือว่าจะมีการเดินทางไปเจรจาเดินทางไปต่อรองเนาะเดินทางไปต่อรองเดินทางไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นเนาะเราอาจจะได้พบหรือว่าตกหลุมรักกันตรงจุดนี้แล้วก็เป็นคนที่เคยช่วยเหลือคุณมาตลอดแล้วก็ยังมีความสม่ำเสมอในการช่วยเหลือคุณอยู่เช่นกันนะคะให้แอบมองว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองเป็นหลักแล้วก็กลัวในเรื่องของการเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งตอนนี้ยังหวั่นไหวกับหลายๆอย่างอยู่อะค่ะยังหวั่นไหวยังไม่มั่นใจกับคนที่จะเข้ามายังมีความสุขกับการที่เป็นโสดแบบนี้อยู่ยังมีความสุขกับการที่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้อยู่เนาะช่วงนี้มันเหมือนกับมันมีหลายอย่างที่เราเองก็ค่อนข้างเครียดนะคะค่อนข้างเครียดอาจจะย้ำคิด ย้ำทำเกี่ยวกับเรื่องของการงานหลายๆคนเนี่ยอยู่ในช่วงของการกำลังจะต่อยอดหรือกำลังจะจับธุรกิจใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันตัวคุณเองเลยอยากจะไปโฟกัสกับตัวเองถามกับใจตัวเองก่อนว่าตอนนี้เราต้องการอะไรซึ่งคนรักที่จะเข้ามาเนี่ยคนโสดให้แอบมองว่าคุณเปิดใจให้กับทุกๆคนนะแต่คุณแค่ยังไม่อยากที่จะผูกมัดในตอนนี้เพียงแค่รู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเองค่อนข้างมากอยู่พอสมควรนะคะใครที่เข้ามาก็อยากให้เป็นความรักที่เข้ามาเติมเต็มนะคะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูกันไปไม่ต้องกดดันในเรื่องของสถานะไม่ต้องกดดันในเรื่องของความรู้สึกจนมากเกินไปเนาะเพราะคุณเองก็ยังอยู่ในจุดที่กำลังอยากที่จะตั้งตัวกับความรู้สึกเราก่อนเนาะหลายๆคนอาจจะเพิ่ง move on มาได้ไม่อยากที่จะจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่อยากจะค่อยๆเรียนรู้หลายๆอย่างไปเรียนรู้หลายๆคนไปยังไม่เจอคนที่ถูกใจจริงๆจังๆนะคะคนโสดก็อารมณ์ประมาณนี้เนาะไปดูคนมีคู่กันเลยดีกว่านะคะชาวราศีมังกรว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย คนมีคู่นะคะ ขอดูพลังงานหลักก่อนเลยดีกว่าละกันเนาะว่าคนมีคู่ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย1ถ้วยมาเลย8ถ้วยนะคะ9ดาบแล้วก็5ไม้เท้า ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่เนาะปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆที่เราเคยมีปัญหาคาราคาซังกันมาโดยตลอดเนี่ยมันยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึกคุณนะคะให้แอบมองว่าชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยที่จะคุยกันแล้วลงตัวสักเท่าไหร่นะกับคนรักของคุณหลายๆคนที่อยู่ไกลกันนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอยู่ทำงานคนละกะทำงานคนละช่วงเวลาอยู่ค่อนข้างไกลกันเนี่ยต่างคนต่างให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักให้ความสำคัญเกี่ยวกับในหน้าที่การงานสิ่งที่เราเคยมีปัญหากันสิ่งที่เราเคยคุยกันเราไม่ค่อยที่จะเข้าใจไม่ค่อยที่จะลงตัวเนี่ยเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงพฤติกรรมตรงส่วนนี้ได้จนทำให้ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์รู้สึกค่อนข้างเครียดนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะวาดแผนวางแผนวาดความฝันวาดความหวังเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องทะเลาะกันแบบไหนเราจะต้องรับมือยังไงนะคะจะต้องคุยแบบไหนเพื่อที่จะไม่ให้ทะเลาะกันไปหนักกว่านี้หลายๆคนเคลียร์หรือว่าหลายๆคนเนี่ยพยายามทำใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะชาวราศีมังกรให้แอบมองว่าช่วงนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีเวลาในการคุยกันแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่เวลาที่คุยกันจริงๆจังๆเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นบ้างแหละเรื่องของการคุยกันแล้วไม่ค่อยที่จะเข้าใจกันบ้างบางทีนะคะทัศนคติของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันยังไปคนละทิศคนละทางมันยังไม่ได้ตรงกันสักเท่าไหร่บางทีคนนึงรู้สึกอีกอย่างนึงแต่อีกคนนึงเนี่ยเข้าใจเป็นอีกอย่างนึงนะคะมันก็เลยไม่ค่อยที่จะคุยกันแล้วลงตัวสักเท่าไหร่ให้แอบมองว่าในช่วงนี้เนี่ยมีนาคมนี้เป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณสองคนในการหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะหันหน้าเข้ามาเคลียร์กันอะไรที่เคยทำให้กันและกันผิดหวังในอดีตที่ผ่านมานะคะมีปัญหาตรงไหนติดขัดในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานในเรื่องของความสม่ำเสมอความการให้ใส่ใจซึ่งกันและกันในเรื่องของภาระหนี้สินที่ต่างฝ่ายเนี่ยต่างยังโฟกัสนะคะต่างฝ่ายหรืออาจจะยังไม่กล้าที่จะหันหน้าเข้ามาหากันมีความเกรงใจกันค่อนข้างที่จะเยอะจนทำให้คุณเนี่ยไม่รู้ความคิดหรือทัศนคติของฝ่ายตรงข้ามอย่างตรงไปตรงมา ต่างคนต่างอยากที่จะแก้ไขปัญหาของตัวเองเพื่อที่จะไม่อยากให้อีกฝ่ายลำบากใจเราเองนะคะอาจจะเห็นคนรักหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือปัญหาชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราก็ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งหรือว่าไม่อยากที่จะเข้าไปทำให้เขารู้สึกแย่ไปอีกจนกลายเป็นต่างฝ่ายต่างอยู่ต่างฝ่ายต่างมีความเกรงใจซึ่งกันและกันเวลามีปัญหาอะไรเราก็เกรงใจเขาเขาก็เกรงใจเรา นะคะกลายเป็นเราทั้งสองคนไม่ค่อยที่จะได้พูดได้คุยกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างคิดไปเองมันจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรให้อยากจะบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันมีเวลาดีๆสำหรับคุณในการพูดในการคุยในการเจรจากันพยายามหาเวลานะคะในการคุยกันเนาะหรือว่าออกไปเดินทางออกไปทำบุญออกไปท่องเที่ยวออกไปสังสรรค์ร่วมกันนะคะอะไรที่เราเคยไม่กล้าที่จะบอกคนรักหรือว่าเคยปิดบังกลัวว่าเขาเนี่ยจะลำบากใจกลัวว่าคุยกันไปแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเถียงกันเปล่าๆหรือว่าพยายามคุยไปเท่าไหร่เนี่ยคนที่จะต้องเหนื่อยคนที่จะต้องไม่เข้าใจแล้วก็คนที่จะต้องแพ้เนี่ยจะเป็นตัวคุณเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตรงทัศนคติตรงนี้ใหม่เนาะไฮแอบมองว่าในช่วงมีนาคมนี้เนี่ยคุณและคนรักของคุณนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เราคุยกันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันแต่ขอให้อาจจะต้องสังเกตในเรื่องของวันเวลานะคะในเรื่องของจังหวะดีๆในการพูดในการคุยกันนิดนึงละกันเนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมาในทิศทางที่ดีและลดในเรื่องของความหงุดหงิดลงนิดนึงนะคะลดในเรื่องของความเบื่อหน่ายลงแล้วก็เลิกในเรื่องของความกังวลความมโนความเข้าใจผิดความเกรงใจกลัวว่าเขาจะยุ่งเกินไปหรือว่ากลัวว่าเขาจะไม่อยากคุยกับเราจนบางทีเราเองเนี่ยไม่กล้าที่จะส่งข้อความไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขานะคะหลายๆคนยิ่งมีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยหรือว่ามีระยะทางที่มันไกลกันแล้วเนี่ยอาจจะยิ่งเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นนะคะอาจจะหาเวลาดีๆในการวิดีโอคอลคุยกันหรือว่านัดมาเจอกันบ้างใครที่อยู่ร่วมกันแล้วนะคะใช้เวลาในการทานอาหารร่วมกันหรือว่าก่อนนอนเนี่ยค่อยๆคุยกันว่าตรงไหนเราควรจะปรับเปลี่ยนตรงไหนจะดีกว่าเนาะนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยในการสื่อสารในการเจรจาปรับความเข้าใจกันนะคะลดในเรื่องของความกังวลแล้วก็หงุดหงิดในเรื่องเล็กๆน้อยๆลงละกันเนาะชาวราศีมังกรสำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ละกันนะคะเดี๋ยวไปต่อคนที่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรนะคะขอแอบดูพลังงานหลักก่อนเลยละกันเนาะ9ถ้วย1เหรียญนะคะเด็กถือดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วยความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้มันก็ยังไปในทิศทางที่ดีนะให้แอบมองว่าพลังงานหลักของคุณเนี่ยคุณเองก็มีความรู้สึกดีกับคนคนนี้ต้องการให้ความรักความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้แล้วก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่า เราเองก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับเขาแล้วก็มั่นใจกับคนคนนี้ ซึ่งเราก็คิดเหมือนกันว่าเขาเองก็รู้สึกดีกับเรา แล้วก็มีทัศนคติ มีความคิด มีความรู้สึกนะคะ หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเราสองคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่มันยังแอบมีความไม่มั่นใจอยู่นะ มีความไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันในบางเรื่องนะคะ บางทีก็อาจจะมีความกังวลในเวลาที่เขาหายไปนะคะ ในเวลาที่เขานิ่งเงียบหายไป หรือไม่ค่อยได้ให้ความใส่ใจเรา ไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเรา บางทีคุณก็มีความคิดความกังวลเรื่องที่ว่าเขาจะไปเปิดใจกับคนอื่นไหม มีคนอื่นที่คุย หรือว่ามีใครที่ดีกว่าเราที่เขาเนี่ยไปถูกใจด้วยหรือเปล่านะคะ ยิ่งใครอยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันนะคะ มันอาจจะมีความกังวลตรงจุดๆนี้บ้าง ทุกครั้งที่เขาหายไป มันจะมีความกังวล ความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง ที่เราก็ค่อนข้างที่จะหมดความมั่นใจเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันแอบบอกเลยว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ชาวราศีมังกร หรือชาวลัคนาราศีมังกร คนที่คุณกำลังคุยอยู่ คนที่คุณกำลังดีลอยู่นี้เนี่ย เขาเองอาจจะยังมีปัญหากับเรื่องราวของรักครั้งเก่าอยู่ มีปัญหาในเรื่องเวลาของการอยากจะใช้เวลาในการปรับตัว บางคนยังไม่สามารถ move on จากปัญหารักครั้งเก่าได้ บางคนยังอยากที่จะใช้เวลาในการพิจารณาความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขายังไม่ได้ต้องการให้ความสัมพันธ์ชัดเจนในเร็วๆนี้ ในช่วงมีนาคมนี้ไฮแอบมองว่าคนที่คุณกำลังดีลอยู่หรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยนี้เนี่ย ความรู้สึกของเขามันค่อนข้างที่จะโลเลนะคะ มันมีความสับสน มันมีความไม่มั่นใจ มันมีความรู้สึกกังวลและเริ่มรอบคอบกับความสัมพันธ์เกิดขึ้นและที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างบุกคุณอยู่พอสมควร พยายามเข้าหา พยายามทำให้เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจเราในทุกๆเรื่อง มองโลกในแง่ดี พยายามวาดความฝัน หรือว่าพยายามวาดความหวังของเราสองคนเพื่อให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เราเองก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับเขาคนหนึ่ง เราเองก็เป็นคนที่พยายามให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจ แต่ตอนนี้มันเริ่มค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ในช่วงมีนาคมนี้เนี่ย คนที่คุณกำลังดีลอยู่ หรือว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่มันมีความโลเลเกิดขึ้น เอาแน่เอานอนไม่ได้ เขาเริ่มมีความรู้สึกกังวลนะคะ เริ่มมีความรอบคอบ เริ่มมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้น บางครั้งบางทีเราอาจจะสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยมีความเย็นชากับเรามากขึ้น เริ่มดูเหมือนกับว่ามีความกังวลในตัวเราเยอะ เริ่มไม่เข้าใจเรา เริ่มรู้สึกว่าเขากำลังให้ความสนใจหรือว่ากำลังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นเนี่ยมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกร หายังแอบมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณเนี่ยยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อได้ นะคะอาจจะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเราบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยบ้างนะคะกับการพยายามเข้าใจเขากับการที่คุณจะต้องพยายามปรับตัวกับเรื่องราวของเขานะคะแอบมองว่าเขายังมีปัญหากับเรื่องราวรักครั้งเก่าอยู่นะคะหรือตัวคุณเองก็ได้นะชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านเนี่ย คุณหรือว่าคนที่คุณกำลังดิวอยู่เนี่ยมันยังมีปัญหาที่ยังไม่สามารถตัดขาดจากรักครั้งเก่าได้ยังไม่สามารถ move on ได้หรือว่ายังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่จะต้องวนกลับไปคุยวนกลับไปเคลียร์กันอยู่หนึ่งในเรื่องของครอบครัวนะคะหรือว่าในเรื่องของภาระหนี้สินที่เขาหรือคุณเนี่ยมีปัญหากับปัญหาเก่าๆอยู่จนทำให้ไม่กล้าที่จะเปิดใจในการคุยกันแบบเต็มร้อยและในช่วงมีนาคมนี้เนี่ยมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงอาจจะเริ่มเห็นได้ว่าเขาไม่ค่อยให้ความใส่ใจกับคุณแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะปล่อยคุณไปนะคะยังมีความรู้สึกว่าคุณก็คือคนที่ใช่และคุณก็คือคนที่เขาเนี่ยรู้สึกดีด้วยรู้สึกเข้ากันได้นะคะมันมีความรู้สึกว่า มันเริ่มจืดชืดแหละนะคะในความสัมพันธ์มันเริ่มนิ่งๆแต่ก็ไม่กล้าที่จะเสียเราไปแล้วก็ยังมั่นใจในตัวเราอยู่เพราะฉะนั้นนะคะเหนื่อยนิดนึงเนาะความสัมพันธ์ในช่วงมีนาคมนี้แต่หายเชื่อว่านะคะไหวพริบแล้วก็การที่คุณปรับตัวได้กับสถานการณ์ต่างๆคุณเองอาจจะเคยผิดหวังกับรักครั้งเก่ามาก่อนรู้ในเรื่องของการปรับตัวรู้ในเรื่องของการเอาใจใส่รู้ในเรื่องของการเข้าใจในความเป็นกันและกันนะคะมันจะทำให้อะไรหลายๆอย่างของคุณเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดียังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนแต่ก็ยังไม่สามารถตัดขาดจากกันได้และก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะอาจจะมีนิ่งๆบ้างยังไงก็เอาใจช่วยนะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจกันเสมอมาถ้ามีผิดพลาดประการใดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคเสียงแสงหรือใดๆก็ตามสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะเพื่อที่หายจะได้เอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเนาะใครที่ต้องการนะคะดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ Line Facebook Instagram เอาไว้ให้สำหรับ Facebook และ Instagram นะคะหายจะทำ Pick a Card หรือว่าดวงรายวันดีๆโพสต์ไว้ใน2ช่องทางนี้เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันได้นะคะชาวราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ